สวัสดีครับผม ได้เมนูกับแกล้มไปครับ เป็นกับข้าวก็ได้นะครับ เมนูนี้ครับ ก้อยตับหวานครับ นี่นะครับ ลำดับแรกเฮาก็นำตับมาซอยเลยครับ ซอยเป็นตอนพอดีคำนะครับ เตรียมเลือดลงมา เราก็เอาตับลงไปแช่ในเลือดเลยครับ แช่ไปเพื่อตับจะได้มีความกรอบความนุ่มนะครับ แช่ไว้สัก 2 นาที 3 นาทีครับ เอามาปรุงเครื่องเลยครับ ทีนี้ใส่พริกลงไป นี่ครับ พ่อใหญ่สู้ มักหน่อยมักหลายก็แล้วแต่คนชอบล่ะครับ พ่อใหญ่สู้ ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลายครับ ใส่ข้าวคั่วลงไปครับ น้ำปลาลงไป นี่ครับ ทีนี้มาใส่ดีนะครับ ดีนี่เอาออกมาจากครกเลยนะครับ โอ้ ผมบอกเลยว่าขมสุดยอดขนาดครับ บ่ได้ผสมน้ำปลาเลยครับ ทีนี้ก็มาใส่เลยครับ พริกซอย กระเทียมซอย ต้นหอมผักชีล่ะครับ คนโคเล่โคเล่ให้มันเข้ากันครับ เมนูนี่เมนูง่ายๆครับ แต่แซ่บครับผม ผมบอกเลยครับ สายกับแกล้มนี่ต้องลองเฮ็ดเบิ่งแล้วครับผม ตับนี่ก็ โอ้ ทั้งหวานทั้งกรอบครับผม สุดยอดเลยครับ เดี๋ยวบ่าวโบก็ขอโตไปกินก่อนนะครับ ทีนี้ โอ้ หิวแล้ว เป็นตาแซ่บครับ สวัสดีครับ